ครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ องค์พระปฐมเจดีย์นะครับ ตลาดพระปฐมนะครับจังหวัดนครปฐม เดี๋ยวเราจะเดิน ดู หาของกินกัน เราจะมาดูว่ามีอะไรกินกันบ้างครับ นี่ครับมาดูตลาดหน้าองค์พระนะครับเนี่ยตอนนี้ก็ จะพบค่ำหน่อยนะครับบรรยากาศก็จะมืดๆนิดนึง นี่ครับองค์พระนะครับ ครับตอนนี้เราอยู่ที่ ตลาด องค์พระปฐมนะครับ ครับ ตอนนี้ ตลาดตอนเย็นครับองค์พระปฐม ตอนนี้เราอยู่หน้าร้านทอดมันกุ้งนะครับ คนค่อนข้างจะเยอะ ครับร้านขายของเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะเดินมาดู ร้าน โอเล่หมูสะเต๊ะครับนี่ครับ คนเข้าคิวยาวเลยครับ นี่ครับ อันนี้เราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับ ร้านค้าเริ่มออกมาตั้งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ ครับ มีร้านเยอะ ครับ เดี๋ยวเราเดินดูไป เดินเที่ยวไปเรื่อยๆ อันนี้เรายังไม่ได้เน้นพวกร้านค้านะครับ เรามาเดินเที่ยวกันก่อนดูก่อนว่า จะดูร้านไหนดีนะครับ อันนี้เราเดินมาอีกซอยหนึ่งนะครับ นะครับ อันนี้จะเป็นร้านขนมปังนะครับ ขนมปังโบราณ นะครับ ขนมปังโบราณ โอ้ไส้เยอะแยะเลยนะครับ ไส้งาดำ ไส้ โอ้ไส้เยอะแยะมากเลย
ได้แหละ
สังขยาอัญชันสังขยาชาเขียว นี่ครับ มีทุกอย่างสังขยามะพร้าว ขนมปัง นี่
เอาไว้ทานข้าวได้นะคะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็น
โอ้นี่ครับใหม่ๆสดๆ ขึ้นจากซึ้ง ขนมปังโบราณครับ10 บาท
เบอร์ 0ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อร่อยไหมป้า ป้าน่าจะหิวอ่ะ
ครับ ขนมปังโบราณ นี่ครับ ไส้ใบเตย
สังขยาชาเขียวจ้า
สังขยาชาเขียว
อร่อย
อร่อย
แอบหวานแอบหวานแอบหวาน อร่อยไหม
อันนี้มีน้องมาร้องเพลงเปิดหมวกด้วยครับ ไม่ได้เปิดหมวกครับนี่ครับ อันนี้เป็นส้มตำนะครับ เป็นร้านส้มตำนะครับ ส้มตำไก่ย่าง นะครับ นี่อันนี้เป็น บะหมี่แห้ง ร้านก๋วยเตี๋ยวร้านเจ๊เถง อันนี้สุกี้แห้งครับเนี่ยสุกี้แห้งสุกี้น้ำ ครับ ร้านมะพร้าวน้ำปั่น อันนี้ร้านขนมครก ร้านขนมครกนะครับ เดินไปเรื่อยๆ เดินดูไปเรื่อยๆครับ นะครับเย็นแล้วนะครับ นี่ มา อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้ออีกแล้วครับนี่ครับเดินเลี้ยวไปเลยข้าวเกรียบปากหม้อ
ไม่ใจลุก ขนมปัง ชอบเก็บมีไหมคะ ได้ค่ะ
นี่ครับร้านข้าวเกรียบปากหม้อครับ นี่ครับโอ้โหทำสดๆนะครับ
ไม่เอาใส่กระเทียม
อร่อย ข้าวเกรียบปากหม้อ
ไอ้อู้เห็นอะไรบ้างถึงเรียกอ๋อ อันไม่ขนมปังอ่ะ เท่าไหร่อันนี้เท่าไหร่อันนี้อันใหญ่กว่า ไม่ใช่พี่ลองกินเนี่ย
นี่อันนี้ร้านขายของ หลายๆอย่างนะครับ
อันนี้กี่
นี่ครับมีทุกอย่างครับ เลือกได้เลยนะครับ นะครับ
เอานี้ก่อนแล้วกัน
ขนมปังอะไรอ่ะ
ไหนคะ
ขนมปังอะไรอ่ะ
ขนมปังไหนเนี่ยเหรอ
อ๋อ
120จ้ะ
นี่ครับมาซื้อได้เลยนะครับ อันนี้อยู่ที่ร้านข้าวเกรียบปากหม้อนะครับเนี่ย ข้าวเกรียบปากหม้อ มังสวิรัติไม่มีหมู อันนี้ครับอันนี้ก็เป็นร้านอาหารตามสั่งครับเนี่ย ครับ ร้านอาหารตามสั่ง ครับ โอ้มีทุกอย่างเลยนะครับ อาหารตามสั่งนะครับ สุกี้แห้งสุกี้น้ำตามสั่ง นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สุกี้แอลครับเนี่ย สุกี้แอล สุกี้เย็นตาโฟ ก๋วยเตี๋ยวน้ำใสแอ๋วครับ อันนี้เป็นหวังอยู่ซีฟู้ดนี่กำลังตั้งร้านเลยครับเนี่ย ครับ กำลังตั้งร้านครับ อันนี้เป็น บรรยากาศรวมๆนะครับเนี่ย ตลาดที่องค์พระนะครับ แสงก็จะมืดๆเพราะว่า ฝน เมฆฝนมาครับครึ้มนะครับ อันนี้มาดูข้าวเกรียบปากหม้อครับ สาคูเจ้าเก่า ครับ
แป้งมีสองสีนะ สีอัญชันกับสีใบเตย
นี่ครับ30 40
ได้กี่ตัว น่าจะได้ เนี่ยเขาเรียกเป็นตัว
อันนี้เป็นร้านขนมเบื้องนะครับเนี่ย ร้านขนมเบื้องนะครับ ขนมเบื้องเจ้าเก่านะครับองค์พระ ครับ
วัดศรีวงศา จังหวัดสุรินทร์ ได้มาตั้ง กองการกุศล ได้รับความเมตตาจาก พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสงฆ์เวทีเจ้าอาวาส ที่เดินทางมา
นี่ครับเป็นบรรยากาศ โดยรวมๆนะครับ ตลาดองค์พระครับตอนเย็นๆนะครับ
เป็นศูนย์พัฒนา
บรรยากาศจะค่อนข้างมืดนิดนึงว่าฝนกำลังจะตกครับ
แต่เป็นวัด
แต่คนก็เริ่มมากันเยอะแล้วนะครับ
ตามชนบทไม่ได้เป็นวัดที่อยู่ในเมือง เพราะฉะนั้นจึง
นี่ครับเห็นองค์พระไหมครับ
แรงศรัทธา ของสาธุชน
บรรยากาศโดยรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ
ได้ร่วมกัน บูรณะร่วมกันสร้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำแพงวัด ทางวัด ได้ดำเนินการก่อสร้างมาแล้ว
นี่ครับอันนี้ร้าน ไอติมลอยฟ้านะครับ ไอศครีมลอยฟ้ามาแล้วแต่ยังไม่ได้ขายนะครับ นี่ครับ เพิ่งมากำลังตั้งร้านนะครับ นี่ครับไอศครีมลอยฟ้า
ก็จะได้รับ
เรามาอันนี้ก็ยังไม่
ภาระ ในการฝึกในการอบรม
มืดนะครับ มาตั้งร้านแล้ว
ในการคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
และก็ในการฝึกปฏิบัติธรรม ของทางจังหวัดรองรับ
อันนี้ก็จะเป็นร้าน
ศาสนกิจของจังหวัด
ข้าวมันไก่ดอนตูมครับเนี่ย
เพราะฉะนั้นจะต้องใช้
ครับ
ในส่วนงบประมาณ
ข้าวมันไก่ดอนตูม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งญาติโยมได้บอกในส่วนหนึ่งก็คือ ญาติโยมที่มีความมีจิตศรัทธาที่จะร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินนะเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ300 บาท หรือจะทำบุญตามศรัทธาก็ได้ ขออนุโมทนาเจริญศรัทธานะโยมนะ
ก็เอาอะไรผัดไทยหรือเอาหอยทอด เอาอะไร แล้วเอาผัดไทย อะไรคะ หอยทอด กี่ที่คะ
นี่เราจะมาแวะกิน ผัดไทยกันครับ ผัดไทยหอยทอด ครับ ผัดไทยหอยทอดครับ เดี๋ยวเรามาแวะกินกันก่อน หาอะไรกินรองท้องกันก่อน นี่ครับ ที่กินร้านนี้กับที่ซื้อกลับบ้านนะครับ
วัดแรก พระพุทธศาสนาเข้ามายังสุวรรณภูมิ แดง ให้พวกเราทั้งหลาย ได้ ประพฤติปฏิบัติตามรอย พระเจ้า เนาะแนวผ่านมาทั้งทีโชคดีมีโอกาส
เรากินอิ่มแล้ว
เพราะว่าพระเณรเนี่ยขาดแคลนข้าวสารอาหารไม่เพียงพอเนี่ยนะครับ
ที่เรากินร้านหอยทอด
วันนี้แผ่บารมีสักถุงเถอะนะ
นี่เราจะมาดูร้านไอติมลอยฟ้านะครับ
เป็นข้าวหอมมะลิอย่างดีนะข้าวถุงละ 200 บาท
เนี่ย ไอติมลอยฟ้านะครับคนเข้าคิวกันครับนี่ครับ
ขาดอยู่ 89 ถุงแล้วนะครับ วันนี้ขอบุญบารมีสักคนละถุงเถอะนะขอท่านไม่มากนะครับถือว่าเป็นบุญของท่านและเป็นบารมีของท่าน
คนเข้าคิวรอกันเลยไอติมลอยฟ้าครับ
ทำบุญถุงที่เสริมบารมีของท่านจงมา
ครับ ครับ
ขาดข้าวสารอยู่89 ถุงนะ ถุงละ200 บาท รับเลยนะเดี๋ยวลง เพราะว่าเราได้กินข้าวนะครับ
นี่เรากิน เติมพลังกันแล้วครับตอนนี้เราก็ เดินต่อครับ
ทำบุญเรื่องข้าวสารก็จะได้โอกาส
นี่เราเดินต่อ
บาทเลยนะ ขอ
คนเริ่มเยอะแล้วครับ คนเริ่มเยอะแล้ว นะครับ
สีดำที่มึงอ่ะ
โอ้เสียง รถหวอดังมาก ครับ คนก็เริ่มเยอะครับตอนนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านไอติม ครับ อันนี้เป็นร้านผลไม้ดองของป้าจุ๋มนะครับเนี่ยอันนี้ ร้านผลไม้ดองป้าจุ๋มนี่ครับมีผลไม้ดองแช่อิ่ม นะครับ ผลไม้ดองแช่อิ่มนะครับของป้าจุ๋ม เราจะเดินดูไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เป็นร้านราดหน้าครับเนี่ย ร้านราดหน้า บูราดหน้าโตยซีหมี่ครับเนี่ย บูราดหน้าโตยซีหมี่
ถวายข้าวสารสัก5 ถุง 10 ถุง 20 ถุงก็ได้นะ เพราะว่าพระเองก็ถวายข้าวสาร
โอ้นี่ครับ ระฆังทองนะครับระฆังทองน้ำปลาหวานครับ
เพราะว่าวัดนี้จะอยู่ชนบทบ้านนอก
ระฆังทองน้ำปลาหวาน
เพียงพอแค่ไหน
นี่ครับระฆังทองน้ำปลาหวาน
บารมีสักคนละถุงกันนะ
นะครับ
ว่าพระเองต้องการข้าวสาร
มาแวะระฆังทองน้ำปลาหวานกันอีกนะครับ
200 บาทซึ่งเป็นข้าวหอมมะลิอย่างดี นะ
นี่ ระฆังทองน้ำปลาหวาน
ของที่จะถวายข้าวสาร
ครับ ไปต่อครับ คนเริ่มเยอะชักเริ่มแน่นครับตอนนี้
ข้าวสาร ยังเป็นประธาน
ครับ
วันที่นี้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ขอให้เป็นบุญบารมีนะ
อันนี้โรตีนะครับโรตี
สาธุที่ลงได้ให้ได้หลายวัน
อันนี้โรตีครับโรตี
แต่วันนี้เป็นวันแรกเลยทีเดียววันที่หนึ่ง ถวายข้าวสารเป็นบริวารขององค์กฐินเนี่ยนะ
โรตีครับ
ข้าวสารเดี๋ยวลงชื่อลงนามก่อนนะครับ ทานข้าวสารดูแล ด้วยนะ ขอความอุดมสมบูรณ์หมดจง จะได้อดอยากจะได้ลำบากจะได้ยากจน
ครับโอ้คนเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วครับตอนนี้ นี่ดูครับ มีน้องลายจุดมาด้วยน้องลายจุด
ถวายผ้า
นี่องค์พระครับ
ถวาย
องค์พระ
จะได้ไม่ต้องเป็น น้ำใจของท่านวันนี้
นี่ครับเรามาที่ลานจอดรถนะครับ นี่องค์พระนะครับองค์พระเจดีย์องค์พระปฐมนะครับ ในตลาดอันนี้ดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ เราขอปิดคลิป เดิน หากินที่ ตลาดหน้าองค์พระนครปฐมนะครับ ถ้าชอบ ให้กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งในช่องลุงกับป้าพาไปทำเลยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ถุงละ200